สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน 65 เนาะ ตรงกับวันลอยกระทงพอดี สำหรับเช้าตัวเด่นก็ 5 กับ 8 3 ก็ 6 นะคะ 80 81 82 83 85 86 89 50 51 53 56 57 58 59 365 658 135 831 แล้วก็ 681 จับคู่กับ 85 58 83 38 86 68 56 65 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่ายของเราแตกนะ วันที่ 7 เนาะ แตก 3 2 ตัวบน 2 ตัวล่างถ้าเริ่มต้น 90 เนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ 7 กับ 9 นะคะ 70 71 72 73 74 76 79 90 91 92 93 94 95 96 97 เด้อ 097 792 926 209 791 อันนี้เราเน้น 209 เด้อ ก็ 097 จับคู่ก็ 7007 9229 9779 0990 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ให้แตก 3 อีกเด้อ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันนะนี่ บ่ายเข้าเช้า เช้าเข้าบ่าย เหมือนห้างเสงอะบ่ายมาเข้า 3 ตัวเช้าเลย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้นะ เฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ